ขอให้ทุกคนใช้รถกันด้วยความไม่ประมาทบางครั้งรถไม่ได้พังจากการผลิตบางครั้งผิดพลาดจากตัวเราเองเนี่ยอย่างพ่อพี่ชอบจังเลย เปิดฝาโปร่งคอยเช็ดเป่าฝุ่นให้ลูกนู่นนี่นั่น เราก็กลัวเหมือนกันบางทีเช็ดอยู่เกิดเพื่อนพ่อมาชวน
ส่วนลืม
ไปคุยอะไรผ้าที่เช็ดก็ยังวางอยู่ในห้องเครื่องแถมอีกเรื่องแล้วกันเรื่องรถไฟไหม้มานี่
ทำไมถึงไฟไหม้
เศษผ้าครับ เดี๋ยวผมหาเศษผ้ามาสมมุติเหตุการณ์หน่อยนะ
นี่ไง
บางคนรักในความสะอาดนะครับบางคนลงแว็กซ์แวบเลยเช็ดอยู่
ลืม
ไม่ลืมหรอก
พี่ป้าไปดูนี่ให้หน่อยอะไรเงี้ย
พอดีวันนั้นมีมวยฝากเพื่อนไปโยนมวย เพื่อนไปโยนมวยมาแล้วได้แดงแล้วเราไปเดินไปคุยกันวางผ้าไว้ลืมไปคุยกันเรื่องมวยนู่นนี่นั่นอันนี้เป็นเรื่องสมมุติแล้วกันนะ
อ่าฮะ
ลืมผ้าผืนนี้
อืม
ปุ๊บปั๊บเสร็จธุระแล้วเรื่องมวยถูกมวยกินหมดตูเรียบร้อยแล้วจะไปข้างนอกปิดฝา
ปิดฝา มือ
อุ้ง ขับรถออกไปเลย แรงสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์ครับเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม
ผ้ามันไหลลงเหรอ
ผ้าผืนนี้ ปั๊บ ไหลลงครับตกลงมา อยู่นี่ ตรงนี้เป็นจุดของท่อไอเสียที่เรียกว่า header นะครับออกมาจากฝาสูบเลยแล้วความร้อนนี่ เกิน100 องศา
อื
เกิดอะไรขึ้น
ม ไม่สิ
ฟองเมาครับ
ฮะ
รีบไงตกใจรีบพูดไงไฟไหม้แหละฟองเมาฟองเมาฟองเมา สมมุติว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเฮ้ยเราก็รู้ตัวก่อนอยู่ดีถ้าเรามีสติเพราะอะไรรู้ป่ะ กลิ่น และควัน
เข้ามาในตัวรถไหม
เพื่อนร่วมทางครับอาจจะบอกเราอาจจะบีบแตรบอกเราว่าเฮ้ยมีควันอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นแล้ว ขณะขับรถถ้ามีคนมาเทียบข้างแล้วบีบแตรอย่าเพิ่งไปด่าเขาเขาอาจจะมีบางอย่างที่อยากจะบอกเราอยากจะสื่อสารเรา ผมเองขี่มอเตอร์ไซค์เห็นรถปิดประตูไม่แน่น มองเข้าไปเฮ้ยป้าแก่ๆบางทีมองเข้าไปอุ้ยเด็กนักเรียน เทียบข้างเลยครับบีบแตร ตะโกนพี่ครับประตูไม่แน่น ในใจเราคิดว่าเฮ้ย ถึงเขาอาจจะไม่ประตูหลุดหรอกนะแต่ เราได้บอกเขาแล้ว
มันก็ save ตัวเองอืม
ถือว่าโอเคมันดีต่อใจเรานะครับอันนี้ฝากไว้นะครับ ถ้าเกิดเขาเทียบข้างขึ้นมาบีบแตรแป้นๆไม่ใช่ไปชูนิ้วโป้งให้เขานะอย่าไปกดไลค์ให้เขานะอย่าพึ่งนะใจเย็นก่อนเปิดโอกาสให้เขาพูดให้เขาอธิบายก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรานะฮะโอเค
โอเค
สุดท้ายแล้วฝากศูนย์ซูซูกิ APY ด้วยครับศูนย์ตั้งอยู่ที่ไหน
สี่แยกอุรุพงษ์ฮะพามุ่งหน้าไปสนามม้านางเลิ้งเลยฮะอยู่ตรงสี่แยกเลยตรงป้อมตำรวจ
อ่ะ ของเราเนี่ยเป็นถนนเพชรบุรีตัดกับพระราม 6นะฮะก็อยู่ตรงทางด่วนยมราชนั่นแหละโคลิเซียมอุรุพงษ์
ใต้ทางด่วน
ถ้าใครนึกอะไรไม่ออกเบอร์โทรศัพท์ตามนี้ปึ๊บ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 
มาไม่ถูก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่ว่าจะเป็นของผู้จัดการปาร์คที่ศูนย์หรือว่าเบอร์เชฟเหน่งก็โทรหาด้านล่างได้
ได้ครับ
แล้วก็อย่างถ้าลูกค้าบอกว่าคนที่ใช้รถแล้วการที่แบบว่าดูรถไม่ออกว่าเอ้ยรถมันแอร์มันไม่เย็นหรือมันเกิดอะไรขึ้นโดยที่แบบเราดูไม่เป็นอย่างเหน่งอ่ะดูไม่เป็นแน่นอนจอดรถแล้วก็โทรหาศูนย์ได้ศูนย์ของฉุกเฉินของซูซูกิก็ได้หรือไม่งั้นโทรหาพี่ปั๊ก
อืม อืม คิดอะไรไม่ออกโทรหาเรา
ใช่ฮะ
เบอร์ตามนี้ปึ๊บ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 
อันล่างเลยคิดไม่ออกปุ๊บฉันรีบกดดูในหาไลฟ์หาคลิปมาแล้วก็รีบโทร
ได้แน่นอน
สอบถามได้ทันทีฮะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่พี่ปั๊กก็ไปถึงที่
ครับ ถูกต้องแต่จริงๆนะพี่เคยบอกกับทุกคนว่าอยู่ที่ไหนผมก็ไป
เนาะ
ไอ้คำว่าอยู่ที่ไหนผมก็ไปเนี่ยรถผมก็เติมน้ำมันต้องเรียนอย่างนี้ต้องเรียนอย่างนี้ว่ารถผมก็เติมน้ำมันยังไงช่วยค่าน้ำมันผมหน่อยละกันนะครับ
แต่เราไปดูถึงที่แน่นอน
ที่ไหนก็ได้ โอเคครับผม
นะฮะ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์ใครสนใจในรถก็โทรหาเชฟเน่งใครสอบถามเกี่ยวกับการดูแล
สวัสดีเลยแล้วกันนะ ครับ โทรหาพี่ปาร์ค
บำรุงรักษาหรืออะไรก็แล้วแต่โทรหาพี่ปาร์คได้เลยนะฮะ24
ได้เลย นะฮะ
ชั่วโมงไหมพี่ปาร์ค
โอ้โหนอนบ้างเหอะ
ถ้าพี่ปาร์คไม่รับสาย
อย่างนี้ผมแถมให้นิดนึงบางคนอาจจะเกิดปัญหาในวันที่ทุกคนหยุดเช่นวันอาทิตย์ 0868901957 โทรหาผม พูดคุยกันปรึกษากันช่วยเหลือกันได้อะไรไม่เหนือกว่าแรง
ไม่เหนือบากกว่าแรง
ได้เลย ไม่เหนือบ่ากว่าแรง โอเค
โอเคจบแล้วกันบ๊ายบาย
บ๊ายบาย